ผู้สาวสัมภาษณ์แน่ซื้อหยังกันลูก oh. เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเก็บหน่อยนึง <All right. S 1> อ่ะลูกซื้อหยังซื้อเลยอ,อ่ะซื้อนนะจะเดียเดชียเดียเชียชยิมโม่ไหนแล้วโมห,มห,มหนะโมหะขึ้นโมหกปีนาปีนาขึ้นโมหกบ่เดียเชียอันสาวบ้านหยังบ้านผู้บ้านผู้มาสร้างนี่ mm. แม่นมาสองคนมาเข่ากองจาสีอายมาลูกมาสาวงามมาซื้อหยัง ซืออยู่หมอใดหลูกมอห้าง่ทับไหทับหนึ่งเพรมีห้องเดียวเป็นบ่อันนี้เดคนงามนี่ซื้ออย่างลูกื้อปลาหัวปลาหัวกับมอห้าทับหนึ่งคือเดียวเออห้าทับสามห้าทับสามห้องหนึ่งมีเจ้าคนเออสามชิบกัหลายเติบอยู่ดีเนาะสั้นหนึ่งของลูกนี่เท่าไรคนเประมาณสาปลายใกล้ใกแล้วทัทางทางสั้นเดชบบนี้ จักร้อยฮอดร้อยบอนนยนนย่นักเงียนะมีตังต้งแต้ฮาทับ 1, หนึ่งค่ะฮารทับสิบสองโอ้ <c oughs> น,นักเงี้ยมันหลายมันมนั่นบ่ติรงมันหลายมันนั่นบ่ลูกอ่อกับมวลท่อนนอกกับสันเน,นาะเออนี่นะเอาเว้าเอาเป็นภาษามงให้ให้คนทั้งทั้งทั่วโลกเบิ่กนะของซ่องลุงนี่ <c oughs> ทั่วโลกเบิ่กนะ <c oughs> เออเอ,อ่ะมามาลูกมามาเขากล้องน้ำเดียวมาเด้เราต้องอายมา <c oughs> มาเรให้คนมาเที่ยวบ้านบ้านเมื่อบ้านเฮาเมืองอนุวงศ์นะอ่ะมา คิดเบิรงก่อนย้อยจงกุลุมเบฮูเดินเชียยงนอเก่าจีจงอ่า we okay. เอามาเอาไหมน้อยจงคุณแม่ป้าหัวยองนอเก่าจิจงอ่าโอเคเอาว่าพวกมันแตกต่างหน่อยไหมนี่น้อยจงเก่าจงคุณลุมเบฮูเตียอ่าเดียวเออเมื่อเก่าจีจงก็ไปเก่าจันเออนี่เมืองอนุวงศ์นี่เป็นเมืองที่สาวมงจะสวย สาวโมงสวยบางดูสามคนก็รู้แล้วนี่งามทั้งนนั้เลยเด็ดไปประกวดนางงามก็ได้ยุนี้ส่วนใหญ่จะเป็นของมงเจ้าเจ้าคนเราก็มีได้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนเราอ่ะงามโมสูโมงเนาะอุ้ยงามคนละแม่เรีคนมงมาดเออดิคนเมาเป็นได้คนเมาเป็นเนี่ยเนี่ยคนเมาเป็นเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเมาเป็นเนี่ยลูกสามคนนี่เมาเก่งนางงามนาฮักตาแพงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงคอนทายทายคู่แบบนี้